ครับนี่ก็เป็น ผลงานของก้าวเจริญนะครับ เจ้าพารวยนะครับของ หมอโอบะฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด สกลนครนะครับ พี่น้องที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาชม นะครับสามารถติดต่อ หมอโอบะได้นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือหน้าเขาที่ กว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับ แนะนำให้มาชมตัวจริงนะครับ สวยงามอีกตัวนะครับ เล็บสวยนะครับเล็บใหญ่เล็บกะลาใหญ่นะครับ แข้งขาดีนะครับสำหรับ พารวยนะครับ อันนี้คือผลงานการพัฒนาที่ถือว่า ลงตัวนะครับ ได้ทุกสัดส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างกล้ามเนื้อนะครับ หน้าตาที่คมนะครับ เหมาะสำหรับในการใช้ปรับปรุง แม่พันธุ์ที่มีลักษณะ ที่ยัง ไม่สูงใหญ่พอนะครับ เติมส่วนของกล้ามเนื้อเข้าไปนะครับ สำหรับพารวยนะครับ